ท่านหัวหน้าส่วนแล้วก็ท่านกำนันนะครับ
เต็มที่เลยครับ เต็มที่
ท่านที่เข้ามาอบรมนะครับ ท่านผู้ใหญ่ผู้ช่วย แล้วก็ผู้ที่สนใจในการอบรมนะครับ <coughs> ครั้งนี้นะครับก็ ครั้งนี้ก็ไม่ถึงกับขั้นเต็มที่นะครับ เพราะว่าเวลาเราก็พอสาธิตไปได้นะครับ พอสมควร เอาก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นให้รู้จักเรื่องของเห็ดก้อนก่อนนะครับ อันนี้เป็นเห็ดก้อนนะครับ <coughs> เห็ดก้อน เห็ดก้อนนะครับ อาหารนะครับ อาหารก็จะมีนะครับ อาหารที่จะผสมตีก้อนนะครับ ก็จะมีรำละเอียดนะครับ รำอ่อนและรำละเอียดนะครับ แล้วก็จะมีโพไมต์ โดโลไมต์ ก็ดีเกลือ ยิปซัมนะครับ อาหารหลักๆนะครับ พอสมควร แล้วก็นอกนั้นก็จะมี ถ้าจะผสมอีกมันก็จะมีหลายอย่างอยู่นะครับ จะมีกากน้ำตาล มีเงินล้านนะครับ เงินล้าน หรือเห็ดเงินล้านนะครับ จะมีประมาณนี้นะครับ ที่จะทำเป็นเห็ดก้อนนะครับ <coughs> อายุนะครับ ก่อนที่จะออกดอกนะครับ หลังจากที่นึ่งเสร็จ ทำเสร็จ ตีก้อนเสร็จ แล้วก็นึ่งเสร็จ แล้วก็จะหยอดเชื้อนะครับ อายุประมาณ 1 เดือนนะครับ 1 เดือนถึงจะมีเชื้อเดินแบบนี้นะครับ จะมีเชื้อเดินแบบนี้ พอหลังจาก 1 เดือน ก็จะมีไข่นะครับ จะมีไข่เห็ดอยู่บริเวณข้างหน้าเนี่ย ที่เห็นเนี่ยนะครับ คือมันพร้อมที่จะโผล่แล้วนะ หลังจากนั้นพอครบ 1 เดือนนะครับ พอครบ 1 เดือน เราก็จะมาเปิด วิธีเปิดเราก็ดึงพลาสติกออก ดึงฝาออกนะครับ แล้วก็ดึงสำลี ดึงสำลีออก แล้วก็จะมีค้อน มีช้อนนะครับ ไม่มี มีช้อนนะครับ ก่อนอื่นนะ ก็จะมีไฟแช็กลนฆ่าเชื้อนะครับ ฆ่าเชื้อพอได้ <laughs> คือข้างในมันจะมีเชื้อข้าวฟ่างอยู่นะครับ เชื้อที่จะหยอดให้เป็นเชื้อเห็ดนะ แล้วก็จะแคะๆออก ประมาณนะครับ นิดเดียว หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่ทำความสะอาดข้างหน้าก้อนเสร็จแล้วนะครับ ประมาณสัก 3 วันถึง 5 วัน มันก็จะเริ่มแทงออกแล้วนะ จะเริ่มแทงออก ประมาณนะครับ 4-5 วันหรือ 3 วันเนี่ย อย่างน้อยก็ 3 วันก็จะเริ่มแล้ว ถ้าอากาศดีนะครับ ถ้าอากาศไม่ร้อน ถ้าอากาศเย็นๆ สักหน่อยก็จะออกไวนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเริ่มโตนะครับ หลังจากที่ออก ที่มีดอกประมาณนี้นะครับ ประมาณสัก 3 วัน 3 วันก็จะโตขนาดนี้ ก็สามารถเก็บจำหน่ายได้นะครับ เก็บเอาไปกิน เอาไปจำหน่ายได้นะครับ